สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่งาน Omega Her Time นะครับที่พาร์คพารากอนครับนี่ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของแบรนด์ Omega นะครับจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวตามผมเข้ามาดูเลยนะครับว่าทางด้านในนั้นมีอะไรบ้างนี่อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการเข้างานนะครับเราก็จะมาลงทะเบียนที่นี่ครับเพื่อนๆนี่เขาก็จะให้มาเป็น ticket แบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู detail นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ารับชมงานได้ฟรีนะครับ แล้วก็ 500 ท่านแรกที่เข้าชมงานในแต่ละวันเนี่ยจะได้รับของที่ระลึกเป็นมาการองด้วย โอ้โห นี่เป็นห้องแรกนะครับ เรียกว่าเป็นห้องที่ชื่อว่า The Blossom Dream นะครับ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจจากลวดลายของดอกไม้นะครับของสายนาฬิกาในคอลเลกชันที่ชื่อว่า The View Mini Tresor นะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมที่หลาย ๆ คนจะมานั่งถ่ายภาพนะครับ นี่ถ่ายออกมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เหมือนนั่งอยู่ในสวนนะครับ นาฬิกาของเขาก็จะมีความสวยงามนะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจเนี่ยก็จะได้จากลวดลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางศิลปะของฝรั่งเศสนะครับที่ เรียกว่านำเอาลวดลายของดอกไม้นะครับที่จะสื่อถึงความเป็นผู้หญิงที่มีความนุ่มนวลแล้วก็มีความอ่อนโยนนั่นเองนะฮะ นี่สวยมากนะครับ มีทั้งแบบพันข้อเดียวหรือ 2 ข้อนะครับ แล้วก็จะมีมุมให้เพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะถ่ายภาพได้นะครับ มาต่อกันที่ห้องที่2นี่ฮะมี chandelier ด้วยนะครับ เป็นห้องที่ชื่อว่า Mirror Room นะครับสำหรับในห้องนี้เนี่ยก็จะนำเสนอความเป็นทองคำนะฮะเป็น Moonshine Gold 18K ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุพิเศษของทางโอเมก้านะครับในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Tresor นะครับก็จะมีเทคนิคของการลงยานะครับ ตัวเลขของนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็นเลขโรมันนะครับ นี่ห้องสวยมากนะครับ เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือเพื่อนๆเนี่ยมาทำคอนเทนต์กันได้สบายเลยนะครับในห้องนี้นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมความสวยงามของคอลเลกชันนาฬิกาของสุภาพสตรีของโอเมก้านะครับที่มีมายาวนานกว่า 100 ปีนะครับ นี่ และจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้นะครับให้เราสามารถที่จะถ่ายภาพได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราก็แค่กด next นะครับ นี่เขาก็จะมีเฟรมให้เราเลือกนะครับ อันนี้จะต้องกด next อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กล้องเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือมุมบนนะครับ นี่พอถ่ายออกมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะสแกน QR code ครับ แล้วก็รับภาพกลับไปได้นะครับ สำหรับห้องที่ 3 นะครับ ชื่อว่า Hall of Time นะครับ นี่ก็จะเป็นการจัดแสดงนาฬิกาสำหรับสุภาพสตรี 6 เรือนในประวัติศาสตร์ของแบรนด์นะครับ นี่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ Pocket Watch นะครับในปี 1906 นะครับซึ่งเป็นนาฬิกาพกทองคำ 18K สวยงามมากนะครับ แล้วก็งานเนี่ยเป็น enamel นะครับนี่ ของจริงนั้นสวยมากๆนะครับต้องมาชมที่งานนะครับ แล้วก็ เรือนถัดมานะครับก็จะเป็นลักษณะของศิลปะของ Omega Art Deco นะครับในปี 1937 นะครับก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็โดดเด่นด้วยสายข้อมือแบบผ้าซาตินนะครับ นี่มาถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกกันได้นะครับ แล้วก็ในเรือนที่3นะครับนี่เป็น 1952 นะครับ เป็น Omega Ladies Watch นะครับ ก็จะมีความ Feminine นะครับแล้วก็เป็นสายข้อมือแบบ Turbo Glass ที่ยืดหยุ่นได้นะครับ เรือนที่4นะครับ1956นะครับนี่ก็จะมีความแบบ อ่อนช้อยนะครับแสดงถึงหัตถศิลป์อันละเมียดละไมของแบรนด์นะครับ แล้วก็ เรือนต่อไปนะครับ นี่ เรือนนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาเปรียบเสมือนกับเครื่องประดับที่อยู่บนข้อมือเลยนะครับของจริงสวยมากๆนะครับก็จะเป็นเพชรนะครับแล้วก็เป็นทับทิมนะครับเห็นไหมฮะเหมือนกับกำไลข้อมือนะครับ แล้วก็ เรือนสุดท้ายนะครับเป็นเรือนที่โด่งดังมากๆนะครับของ Omega ก็คือ Constellation Manhattan ปี 1982 นะครับ นี่ก็จะเป็น Stainless Steel กับทองคำ 18K นะครับ ถือว่าเป็นเรือนในตำนานนะฮะทั้ง 6 เรือนของ Omega ที่มาจัดแสดงวันนี้ก็เจอคุณจีจี้นะครับนี่ยานแม่ของเราจาก Facebook นะครับก็ต้องถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกกันสักเล็กน้อยนะฮะ ห้องต่อไปครับจะเป็นห้องที่ชื่อว่า Bedtime Room นะครับ นี่เขาก็จะเอาจินตนาการของห้องนอนนะครับแล้วก็จะมีลวดลายของสายนาฬิกานะครับมาให้เราดูนะครับในคอลเลกชันที่ชื่อว่า The View Mini Treasure นะฮะก็จะมีดอกไม้ผีเสื้อทะเลนะครับห้วงอวกาศนะครับ มีเตียงให้ เรียกว่าเรามาเล่นถ่ายรูปกันได้เลยเหมือนกับตัวเราเนี่ยกำลังลอยอยู่นะครับ ห้องนี้ได้รับความสนใจมากๆนะฮะ ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ นี่ ทุกอย่างลอยได้ครับเพื่อนๆสวยงามมากแล้วก็มาสู่ห้องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นห้อง Product Display Room นะครับสำหรับในห้องนี้เนี่ยครับเขาก็จะมีการจัดแสดงนาฬิการุ่นใหม่ที่เป็น Novelty 2022 นะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Collection Constellation นะครับ Sea Master หรือว่า The View Mini Tresor นะครับนี่เรือนใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะจัดแสดงอยู่ในห้องนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานอีเวนต์แห่งปีนะครับ Omega Her Time ที่ ลานพาร์คพารากอนนะครับที่สยามพารากอนเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามารับชมงานนี้ได้ฟรีเลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่หรือว่าใครที่ต้องการจะลงทะเบียนออนไลน์นะครับ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน Line OA ของ @OmegaThailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ งานนี้เนี่ยรับชมได้ฟรีนะครับ เตรียมกล้องเนี่ยมาถ่ายภาพสวยๆนะครับ หรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ Omega อยู่แล้วนะครับ นี่ก็ใส่นาฬิกาของ Omega เนี่ยมาถ่ายคอนเทนต์กันได้นะครับ ในงานต้องบอกว่ามีทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะครับ แล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยมากันเยอะมากนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆนะครับ นี่ห้องนี้จริงๆก็เป็นห้องหนึ่งที่แสงสวยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นนาฬิกาที่ผมคิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันนะครับ อยากจะมีนาฬิกาของโอเมก้าสักเรือนนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ นี่สวยมากๆนะครับ เห็นไหมสีแดงนะครับ ประดับเพชรนะครับ ล้อมเพชรด้วยนะครับ มีความหรูหรามากๆนะครับ แล้วก็เรือนสีน้ำเงินนะครับ นี่ สวยจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ภายในห้อง Product Display Room นะครับ ก็จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แล้วก็สามารถมาถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ในห้องนี้ได้นะครับ โดยเขาจะมีทีมงานนะครับ นี่ก็ถ่ายภาพกับคุณจีจี้อีกสักหนึ่งรอบนะครับ จาก Facebook นะครับ ยานพ่อและยานแม่ก็จะได้ภาพออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ถ่ายกับคุณเจและคุณใหม่นะครับ แห่ง Move Forward Connection นะครับ แล้วก็มาถึงทางออกนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะออกเนี่ยก็สามารถที่จะยื่น ticket แบบนี้ได้นะครับ ก็จะได้รับของที่ระลึกนะครับ เป็นมาการองแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน นี่ ลวดลายของกล่องก็สวยงามมากนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ ผมเปิดให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้นะครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน สวัสดีครับ